สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้เบิ่งแหน่จ้า ข่อยพาพี่น้องเข้าป่าอีกค่ะ มื้อนี้ป่าบอนจักแม่นบอนอีหยังนี่ค่ะ นี่หัวเขาไหมค่ะนี่ นี่ หัวที่เก็บเอาอยู่อันนี้แม่จ้านี่ข่อยเห็นอันถิ่มระเนระนาดอยู่นำป่านี่แม่จ้านี่ นี่ น่าสิแม่นหัวบอนแน่ๆเลยจ้านี่ นี่แม่ นี่จ้าพี่น้อง สายพันธุ์อีหยังบุแต่ว่าหังหลายหลายนะจ้าพี่น้องสีนี่ เบิ่งแน่จ้าเบิ่งแน่ งามโพดงามโพค่ะพี่น้อง บ่แม่นงามดอกค่ะคือมันหลายเนาะจ้ะเนาะ นี่ มันเยอะมากๆค่ะพี่น้องดูสัก เต็มป่าเลยค่ะพี่น้องเบิ่งนี่ มีแตะบอนจ้า เป็นป่าหญ้าป่ายูป่าอันคักๆป่าแน่ๆค่ะเป็นเศษขยะเป็นใบหมอกใบไม้พุ่นน่ะจ้า เต็มอยู่ค่ะพี่น้องเบิ่งนี่ อืม โอ้ยขออภัยเด้อ กล้องข่อยส่ายเนาะจ้ะเนาะเบิ่ง ข่อยมาเห็นโดยบังเอิญในป่าค่ะพี่น้องก็ มาหาส่องเห็ดแต่ว่าก็เห็นอัน เห็ดบ่มีดอกจ้าพี่น้องแต่ว่ามาพอดีมาเห็นป่าบอนค่ะ ก็เลยถ่ายป่าบอนให้พี่น้องเบิ่งจ้าพี่น้องนี่ จ้า หลายคักหลายแน่จ้า จักแม่นสายพันธุ์อีหยังดอก ไปนึกชื่อบ่ออกไหมจ้านี่นี่ เต็มหนึ่งไหมจ้าพี่น้องพุ่นน่ะ หลายโพดหลายโพดจ้าพุ่น แม่นหมดเลยค่ะพี่น้องพุ่น สายพันธุ์อะไรเนาะนึกชื่อไม่ออกเนาะจ้ะเนาะ หลายเกินเกินหลายเกินหลายโพดหลายโพด พุ่นจ้าใบไม้ใบหยังกับปกปิด พุ่น ละเนระนาดเต็มอยู่มีแต่อันเดียวจ้าพี่น้อง อืม มีแต่บอนยี่ห้อเดียวเลยจ้า นี่จ้าพี่น้อง พุ่นน่ะ ถอนเอาหัวสิได้บ่เนาะเนาะ จะไปปลูกบ้านไหมจ้าพี่น้องนี่ ค่ะ แม่นหมดเด้อค่ะพี่น้องพุ่นน่ะจ้า อืม ขอยสิลองถอนหัวมันเด้อจ้าเด้อ พุ่นน่ะ บ่แม่นน้อยๆเด้อค่ะพี่น้องเบิ่งแหน่ แม่นทั้งนั้นเลยจ้าจะแม่นบ่อึดบ่อยากเนาะค่ะเนาะเพิ่นบ่ดูแลเพิ่นบ่ใจใส่เนาะจ้า คนบ้านนี้แหม บ่คือบ้านเฮาค่ะแม่นบ้านเฮานี่อู้ยบ่ได้เหลือให้เห็นจังซี่ดอกเนาะค่ะเนาะอยู่ในป่าเนาะแม่นบ่ค่ะพี่น้องพุ่นน่ะ ป่าคักป่าแน่ค่ะ เศษขยะเศษอีหยังพุ่นเต็มอยู่พุ่น ใต้ฮ่มไม้พุ่นกะแม่นพุ่น พี่น้อง ป่าไม้เด้นี่จ้าพี่น้อง พุ่น มีกำแพงล้อมอยู่อันนั่นก็สิเป็นที่ส่วนบุคคล อันนี้ก็สิเป็นป่าค่ะ ที่ถ่ายทำอยู่นี่คือเป็นป่าเด้ค่ะ แต่ว่าอันฝั่งทางนั้นก็มีเป็นที่ส่วนบุคคลเด้ค่ะนั่นน่ะมีมีกำแพงล้อมอยู่นั่นค่ะฝั่งทางพุ่นเนาะจ้ะ อันนี้มันเป็นป่าค่ะพี่น้อง พอดียายนงมาส่องเห็ดค่ะพี่น้อง ก็เลยมาพ้อป่าบอนจ้ะพี่น้อง นี่ล่ะค่ะนี่จ้ะ ไม่รู้สายพันธุ์อะไรเนาะค่ะเนาะ อืมมีแต่เศษ มีแต่เศษขยะ พุ่นน่ะ เศษขยะถุงขนอขนมปิว เพราะว่าบ่มีบ่มีคนดูแลได้จ้าพี่น้องป่านี่ เต็มเลยจ้า หลายคักหลายแน่จ้ะ พุ่น พุ่นแม่นหมดพุ่นลามไปพุ่นแม่นหมดพุ่นจ้า พุ่น แม่นหมดเด้อค่ะพุ่นใต้ฮ่มไม้พุ่นก็แม่นพุ่น พุ่น จ้าขอบคุณที่มาชมป่านำกันค่ะป่าบอนนำกันค่ะพี่น้องบ่รู้ว่าสายพันธุ์หยัง เดี๋ยวไปเบิ่งศึกษาเบิ่งชื่อก่อนเด้อค่ะเด้อ จ้าขอบคุณค่ะ สีออกน้ำตาลแดงเนาะค่ะเนาะออกลายใบด่างๆจั่งซี้ล่ะค่ะนี่นี่ อืม